วงโยธาวาทิตนะ <laughs> เงียบเสียงไปละ <laughs> ใครเป็นผู้คุมวงเนี่ยหนูเป็นผู้คุมวงเนี่ยคุณแม่หนูว่าไม้หนึ่งเลยนะคะหนูว่า <laughs> หนูดรัมเมเยอร์ค่ะ <laughs> ตัวหนูดำหนูได้เป็นดรัมเมเยอร์ <laughs> หนูไม้หนึ่งเลยนะคุณแม่ ไม้ไม่เคยหล่นเลยค่ะ <laughs> เพราะหนูไม่ได้หลับ <laughs> หนูเป่าตำเป็ดค่ะ ให้นางพวกกามันเป่าสักตัวก่อน หนูเป่าตำเป็ดค่ะ ซอนราโดโดโด โดเรมีฟาซอนรา แมวเหมียว แมวเหมือนกันค่ะอ๋อเลี้ยงแมวเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะกระจองงอแง กดไลค์ love หนึ่งค่ะขอบคุณนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้กดตามไปที่ช่องนะคะ คุณนิดใช่ไหมคะ คุณนิด <laughs> เรียกคุณนิดแล้วกันนะคะ คุณนิดแฟมิลี่อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อย่าแตกวงอย่าแตกวง อย่าแตกวงดังแล้วแยกวงเหรอฮะ ดังแล้วแยกวงเหรอชายน้อย รวมตัวกัน รวมตัวเราอยู่แยกกันเราตาย สามัคคีกันไว้ มีซอนราโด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 เรมีฟาซอนรา โดเรมีฟาซอนราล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 ามีซอนราโดราซอนมี <laughs> เรามีลูกน้องอยู่วงโยธาทิตเราต้องร้องได้ <laughs> เราต้องมีตัวโน้ตอยู่ในหัวใจ <laughs> หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยเรารักชาติเนาะเรารักชาติกันเนาะ เราก็เหมือน หากสยามพินาศลง ให้อยู่ ได้เลย เราก็เหมือน หมดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ขอบคุณนะคะคุณนิด เดี๋ยวจะไปที่ช่องนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ น้องแมว ประสานเสียง <laughs> เขาอยู่วงโยธวาทิตค่ะ <laughs> เป็นอย่างนี้ประจำค่ะเสียงเขาดีค่ะ ก็เป็นนักร้อง จะพาไปอัดแล้วค่ะ อัดก๊อปปี้ <laughs> จะพาไปอัดก๊อปปี้แล้วค่ะ หากตราบใด สายนาที ยังรีไร สู่มหา ชาราไร กระแสสิน เกี่ยวคืนอันนี้ร้อนนะคะเนี่ยร้อนเหงื่อแตกพักเลยนะคะ อยู่ตรงระเบียง อาบน้ำเสร็จมันจะร้อน ถ้าเรา อาบน้ำเสร็จต้องนั่งก่อน ถ้าเราไม่นั่งเราทำนู่นทำนี่เราจะร้อน เป็นนิจสิ่ง ตราบนั้น ฉันรักเธอ สดมากเลยหน้า สดมากเลยไม่ใช่สดนะสดมากเลย หน้าสดจริงๆ <coughs> อยู่ด้วยกันแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ อันนี้ผ่านไป27นาทีแล้วเหลืออีก3นาทีนะคะ <coughs> เวลามันกระชับมาแล้วนะ ไม่อยากต่อเวลาแล้ว <laughs> ไม่อยากยื้อแล้ว <laughs> เท่าไหร่เท่ากันนะคะ <laughs> มาเถิดนะ คนดี เอนกายลงที่ตรงนี้